คุณพ่อทำอะไรคะ วันนี้เอามามัดเข่ากับอีพ่อเด้อมัดถ่ามัดสองคนอีเมอยู่เทียง อู้บอแป๊บแล้วก็มัดเข่า บอแป๊บกับปาลี
อันแต่นะ
ดึงดึงดึง มือน่ะตอดขาเฮา
มันย่างมัดตัวมาอยู่
อ่าอีเมทิมให้เฮานะ อีเมทิมให้เฮาค่ะเฮาลืม
คือบ่เห็นเขา
มัดแล้วก็ปีนไว้ให้พ่อ มัดแล้วก็ปีนขึ้น แม่นเฮาก็ตั้งไว้บัดเฮามาเก็บมันก็แห้งแล้ววะ เพื่อเฮาลงมาให้มันลม นี่ สีให้ โคตรลายเลยพอมันคือลายแท้ ผู้พอนมันนะ
อืม
ป้าเขางามแฮง ไพ่ประมัดนะไอแบบนะ
บักบักซิมอนมาหนึ่ง หนึ่งเขาจ้า
อืม
จ้างตะโมด
วิธีมัดข้าว นี่ สบายดีทุกคนมื้อนี้เราสิมามัดเขาเด้อเอาสิมาเปิดปฐมมาเลิศ มัดกับอีพ่อสองคน แม่อยู่เที่ยง เจวันยังไม่มา ที่ผ่อนหน่อยนะพ่อ
ต้องเฮ็ดง่าย
ที่ถึงคนง่ายนะ
เป็นได้มัดนั่นก็
พอมัดดูค่ะ มัดก่อนนะ
อืมอืมอืม
เคยมัดอยู่อ่ะกะลีน
อืม
จะบริการหกบ่
อืม ได้บ่ได้ ดูพ่อแล้ว
<laughs> เย้ได้แล้ว ปิ้นไว้มันยังไม่ทันละแห้งคักปานใด เพื่อเขาลงมาเก็บมันก็สิแห้ง คนเอ้ยเมื่อวานคนมันแห้ง ไม่ใช่มันไม่ได้ใส่เห็นกรุ๊ปนี่ก็ได้
มันบ่ใส่หมวก
พ่อฉันเป็นชาวนา อย่างเจาะเขาเลยนะ แกทำนามาหลายปี มันอยู่มาเนี่ย นี่นะคะทุกคนเราก็จะสอดมัดข้าวนะคะเราก็จะทำแบบนี้ เอากระสิดึงให้มันแอะ ที่พ่อมันคือดังแอะป่ะพ่อ พ่อมันคือดัง แล้วก็จะหมุนแบบนี้อืม เทคนิคก็คือ
เดี๋ยวเราก็ได้
ไหนพ่อมาแล้วจะดังแอดมาแล้วก็ดัง
เราดึงแห้งจะดึงคอย
<laughs> ป๊าดเอาไปแยง พ่อบอกว่าให้ ตกอ่อนนี่ค่ะว่ามันหมัดเนี่ยเพราะเนาะ แข้งน้อยหนึ่งอะพอดี ฟาดเขางามให้ เขาก็จะผึ่งมันไว้ เราจะเอาเบิร์ดนะ <laughs> จะทำยังไงให้มันดังแอะ
โอ้ย วีทิมเลย
มันไม่เหมาะกับเราแน่เลย
เอามาเอาไทยหบไทยหบหนึ่งสองสาม
อันนี้คือว่าสามภาพ บัดเกี่ยวรอบสองเฮาก็สิได้มาเกี่ยวได้บัด
เกี่ยวใส่อ๋อ
ในรอบสุดท้าย
เออมีคนจะมาด้วยนะเนี่ย
อาจจะมีผู้สอยหรือผู้อะไรก็ไม่รู้ มื้อนี้วันบ่ค่อยแดดปานใดครึมๆลมๆก็เลยไม่ฮ้อนเท่าไหร่ จักนาทีแล้วแหละ มาแล้วทุกคนมามัดเขา อากาศดีเวอร์ ดีมากเลย มีลูกไผ่ละบอวะสะ ต้องการคนมัดข้าวไหมคะ มัดก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่หรอก นี่ดังเลยได้พอได้ นี่ บิดเอาซะหมด นี่แล้วเขาก็คิดถึงไว้แบบนี้มันแง่ ทำเสร็จค่ะ แต่กี้นะคอยน้ำมัดอยู่หุ่นนะอยู่น้ำมัดอยู่พี่ มัดไปมัดมาคอยนะลงมาพี่พ่อกินนอนพุ่น กันไม่พ่อปู่ ดูใคร เนี่ย มาลาห้องเพลงนะ มาลา
อืม
เขาเห็นอะไรว่าตอน ม้วนมือน่ะมันมันขับ สารบิดเอา ไปที่แล้วให้แบบ ปวดแง่งเลย นี่ โอ้ยคลิปนี้ค่ะก็สิลาไปเพียงเท่านี้เด้อ ไปเบิ่ง อี พี ต่อไป ยังอีกหลายให้อยู่มาเลี้ยงคนเขาเลยทุกคนจ้า สบายดีบ๊ายบาย เราหันหน้า หันหน้า หาทางลงบ่พ่อ
ลมโวยโวยพี่น้องมือนี่โอ้ยฝนห้ามมือสองมือแล้วเนาะ เกี่ยวหน่อยๆก็ยังได้ห้ามน้ำมูอยู่จ้ากำลังออกมาแต่เลาะป่าว่าไปหาสองมือเฮ็ดบ่ได้จักดอก โง่มามัดเข่าก่อน อีพ่อกับลูกสาวใหญ่เรากำลังมัดถ่าอยู่ สบายดีตอนสวยเด้อทุกคน มัดเข่า นี่ แห้งเรียบร้อยเบิ่ง แต่ว่ามันก็ช่วงบ่ทันได้แห้งคักดอกเนาะ หลายคนว่าอุ๊ยมันยังเขียวอยู่คือเกี่ยวไวแท้สวรรค์ มันล่มพี่น้องตัวทั้งพื้นมันน่ะที่มันคุ้งพื้นหั้นนะ จนมันเน่าเบิดเน่าทั้ง ต้นทั้งเขาเน่าเบิดทุกอย่างอ่ะ บัวสิเป็นหมากเขาหรือว่าลำเพืองที่มันนอนหลับกับพื้นนะเนาะ มันเน่าแล้วมันก็ล่มอีแม่ก็เลยว่าเออเกี่ยวซะ ตอนนี้ก็เลยพากันมัด สามพ่อลูกวันนี้ โอ้ปีละเทื่อเด้อเจ๊แสงจะมามัดข้าวมัดน้ำ
ต่อคือมันมาจมน้ำอยู่ก่อน
มื้อนี้มันตรงกับวันอาทิตย์มันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของครอบครัวเรา โอ้ มัดเอ้ยมัดเพื่อเจ้าสิได้เฮ็ดเวียกเทื่อนึงเอ้ยเอ้ย เก่งใจเด้ เป็นกำลังใจให้เด้อ หึ
แห้ง อันนั้น
มันห้ามเฮ้ย คันสิว่าฝนกับมันเท่าโป่งนาเหรอ บ่ได้เขายังบ่ได้แหกคุณเจ้า นี่ ยังคือเก่าอยู่ยังเป็นเพื่องอยู่ เป็นเพื่องซื่นๆหั้นนะ
เอาคนจะอ้าน ขาดบอก
อ่อนโพดเหรอ
มันแล้วแล้วมัน
ตั้งหัวไว้บ่ดีบ่
ทำไมมันก็ตัวทั้งหลุมมันมันบ่
เฮ็ดแห้งแล้วเขามันหล่นเบิดพี่น้องเอ้ย
มันน้ำผึ้งไว้
มันมัน นี่ พรเขากะ เบิ่งทั้งเทิงคือสีแห้งอยู่
ทั้งเครื่องนะแห้งอยู่ทั้งหลุมมันบ่แห้ง
มันหยาให้ทั้งลุ่มมาเบิ่งติ
ต้องเฮ็ดมัดใหญ่
ตากบากไว้อีกไว้อะ ตากในใส่เด้เนาะ เขาบ่แห้ง สามไห้นี่บ่แม่นสามรถผู้บ่นี่ฮะ
โอ้หลายหลุดอยู่เด้
สี่ไห้นี่เฮ้ยข่อยว่าไห้หนึ่งมันก็ได้แล้วรถหนึ่ง
ให้ให้แล้วเลิก
อือ ถ้าเบิ่งว่าพี่น้องรุ่นว่า เขาสามสี่ไห้ที่มันงามๆนี่เนาะ มันสิได้จักกระสอบ แต่ว่าแถวนี้อันคนจองเขาปลูกหลายแฮง โอ้ยยังเปียกเป็นเป็ดอยู่ มันบ่แห้ง บ่แม่นเปียกฝนเลยเบิ่ง เป็นแบบเฮาเกี่ยวแล้วใหม่ๆฮะ
นักแห้งตัว
เราเบิ่งเขาพี่น้องอันนี้เฮาปีนขึ้นมาเนาะ ต่อเพื่องมันเจ็บโพดอันนี้ต่อเพื่องมันล่ม เขามันยังบ่ได้แห้ง ท่านได้พ่อมัดพ่อเมิดสำนักนี่ เบิ่งดู ทั้งเทิงนะมันแห้งอยู่ทั้งลุ่มบ่แห้งจ้าเขาเปียกเนี่ย เป็นเม็ดแบบ เท่าเกี่ยวเลยมันต่างกันได้อันแห้งกับอันบ่แห้งเนาะเบิ่งก็หู หามัดเขากันเด้อทุกคนพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี ข่อยหากันลงมา
ลงพ่อหานาที